ไม่ได้ดูหน้าเวทีไลฟ์สดน้องๆสดใสใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสกับน้องๆค่ะ ฮาลังคนกับคิดแทนเฮาเด้ฮาลังคนกับแบบว่าโอ๊ยเป็นห่วงว่าเป็นหยังคือ อยากเฮ็ดคือผู้อื่นติคือได้เอาเด็กหน่อยได้หยังมาคือโอ้ย
บ่แม่นผมบ่เคยหาเด้แต่ว่าลูกๆมาหา
เขามาเอง
เราปรากฏว่าก็ได้รับความสนใจ
อืม แมน
กับมันก็เป็นสีสันให้กับวงเห็นบ่ผมเอาออกไปร้องก็แค่ร้องผู้ละเพลงเนาะไปหยอกหน้าเวทีคนก็ได้หัวผู้เฒ่าก็ได้หัวได้ยิ้มนำ
อืม คือสะดุด
มันก็
อ้าวสะดุดเหรอ
คือมันก็เป็นบวกมันเป็นเรื่องที่บวกอยู่พี่น้องสนับสนุนอันนี้คืออนาคตเด้ทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นถ้าเฮาสิมาเปรียบว่าลูกๆเสียงบ่ทันได้ดีหรือหน้าตาบ่ทันได้หล่อบ่ทันได้สวยนี่ก็สิไปเปรียบใส่มืออาชีพก็บ่ได้รุ่นใหญ่ก็บ่ได้แหล้วเนาะก็สั่นสิว่าเป็นก้าวแรกบ่ผมไปนำหมอลำที่แรกผมขี้ร้ายกว่านี้
อืม อืม ที่สำคัญนี่คือ เขาเอิ้นว่าหยังเฮาก็บ่คันได้เปิดออดิชั่นแบบบ่ได้รับน้องมาออดิชั่นอีหยังแหมแต่ว่าอันนี้คือเขามาด้วยความตั้งใจบัดที่นี่ต่อไปนี่ก็
เนี่ย
<laughs> พี่น้องก็คือพักก่อน
เดี๋ยวต้น
เพราะว่ามันลำพังเวลาเฮาเข้ามาหลังเวทีเฮาก็มีหน้าที่ของไผของมันจังแม่นมอาจังผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่บัดนี้สิมานั่งแบบให้มาฟังน้องร้องเพลงแต่ละมื้อนี่ก็คือมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วจังซี่แหม
มื้อนี้ก็ปฏิเสธโดยผู้นึงก็ต้องปฏิเสธไปตรงๆคือคันบ่ทันได้พร้อม
เออ คือแมนเพราะว่าเฮาบ่สามารถดูแลได้อีหลี
ดีแล้วครับผมขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องก็สิได้ซอย
บาง แมนบางที่ก็ฝากมาไล่มาให้น้องๆจังซี้หรือว่าแค่กดไลค์กดแชร์นี่แนวบ่ได้เสียเงินนี่คือที่สุดแล้วพี่น้อง ให้กำลังใจ
พ่อแอบใช้เน็ตวัดใช่ไหม
อ๋อมันค้างบ้างไม่ค้างบ้าง
แล้วก็แฟนคลับใจเกินร้อยบ่ว่าสิเขามาติดตามด้วยเหตุผลใดหรือติดตามไผก็สร้างต้องสามัคคีกันต้องโฟกัสในความเป็นใจเกินร้อย
อืม
บ่แม่นคือต้องโฟกัสในความเป็นใจเกินร้อยแบบ อย่าหยุมกันพวกคือบางที่การรับคนมาหลายบ่ผู้นี้ก็มีแฟนคลับผู้นี้ก็มีแฟนคลับแฟนคลับพระเอกคอแฟนคลับนางเอกคอแฟนคลับพระเอกคอเนี่ย ก็สร้างแต่ว่ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน พี่น้องผู้สนับสนุนก็ต้องตุ่มเอาลูกเอาหลานบ่แม่นว่าไม่ คือต้องให้มันไปได้
บ่ให้แบ่ง
อย่าเถียงกันแหม
บ่ให้แบ่ง
ด้วยความบัดนี้เฮาเป็นตัวกลางเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ใหญ่บ้านจังซี่คันมันไปเห็นข้อความที่มัน เหมือนกับ มันสร้างบรรยากาศที่บ่ดีหรือแตกแยกหรือความเฮ็ดให้เกิดการเข้าใจผิดอิหยังต่างๆผู้ผมเนี่ย สิบ่สบายใจให้ผมได้เก็บแห้งเก็บ สติปัญญาผมมาสู่กับการพาลูกน้องไป เดินสายไปทำมาหากินแต่ปัญหาหน้างานมันก็หลายแล้วเนาะ
อืม
พี่น้องต้องเบิ่งแบบกลางๆเพราะว่าทุกอย่างผมรับฟังทุกคนแล้วก็มาเก็บมาคิดตลอดแล้วก็
อืม
ตัดสินใจเฮ็ดทุกอย่างด้วยเหตุผลนะครับบ่มีอีหยังหวือหวาจนเกินไปทุกอย่างมาเองครับผมก็ยังเชื่อว่าถ้าคนสิดังเฮ็ดจังใดก็ดังถ้าคนสิดีเฮ็ดจังใดก็ดีคือมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาพร้อมแล้วก็บุญวาสนาของน้องแต่ละคนพร้อม
อืม
นะครับ
ที่แมน
พี่น้องต้องสามัคคีกันเด้
ที่สำคัญก็คือเด็กเขาคือเด็กหน่อยเขาคือเยาวชนที่สิมาสืบทอด
เนี่ยเขา
ตรงนี้เพราะฉะนั้นเฮาให้พื้นที่เขาให้โอกาสเขาสิ่งสำคัญคือการให้โอกาส
ครับ
อันละห้าลังคนต้อง